วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอระบบการสุขาภิบาลภายในอาคารนะครับ ที่เกี่ยวกับวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ มีหลายคนนะครับยังไม่รู้นะครับว่ามีระบบอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้พวกเราจะมานำเสนอให้ฟังนะครับ ว่ามีระบบอะไรกัน ไปดูกันเลย
ระบบน้ำร้อนหรือระบบไอน้ำ เป็นระบบท่อที่ใช้ในการส่งน้ำร้อน หรือส่งน้ำร้อนภายในอาคาร มักทำด้วยท่อทองแดง การผลิตน้ำร้อนหรือไอน้ำ จะผลิตจากเครื่องผลิตน้ำร้อนหรือไอน้ำเรียกว่าหม้อไอน้ำค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นระบบน้ำประปาหรือระบบน้ำเย็น หมายถึงน้ำใช้หรือน้ำสะอาดภายในอาคาร เพื่อใช้อุปโภคและบริโภคค่ะ
ระบบป้องกันอัคคีภัย เป็นระบบป้องกันเพลิงไหม้ เพื่อลดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สิน มีการควรมีการฝึกซ้อมและอพยพหนีไฟ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์การแจ้งเตือน เพื่อที่จะเอาตัวรอด ได้ทันครับ
ครับต่อไปนะครับเรามาต่อกันที่ระบบจัดการขยะมูลฝอยนะครับ ระบบนี้นะครับจะก่อให้เกิดความสวยงามภายในอาคาร และระบบนี้นะครับควรจัดอยู่ในที่ลับตาคนนะครับ เพื่อก่อให้เกิดความสะดวกสบายต่อการจัดการขยะมูลฝอยนั่นเองครับ ครับแล้วก็ประเภทของขยะมูลฝอยนะครับ ก็จะมีด้วยกันสี่ประเภทนั่นเองครับ ไปดูกันเลย ครับเรามาต่อกันที่ประเภทของขยะมูลฝอยกันเลยนะครับ ประเภทแรกนะครับก็จะเป็น ขยะที่ย่อยสลายได้นั่นก็คือพวกเศษผักเศษผลไม้เศษอาหารนั่นเองครับ ประเภทที่สองก็จะเป็นขยะรีไซเคิลนะครับนั่นก็เป็นพวกขวดน้ำพวกกล่องนมนั่นเองนะครับ ประเภทที่สามนะครับก็จะเป็นขยะอันตรายนั่นก็คือขยะที่ติด เชื้อจากสารเคมีแล้วก็เชื้อโรคนั่นเองครับ ประเภทที่สี่นั่นก็เป็นขยะทั่วไปนั่นเองครับ ก็จะเป็นพวกซองกระดาษซองขนมนั่นเองครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงระบบระบายน้ำฝนนะคะ แล้วก็ ระบบระบายน้ำท่วมค่ะ ระบบนี้นะคะจะมีอยู่เกือบทุกๆอาคารนะคะ เพื่อป้องกัน การเกิดความเสียหายภายในอาคาร แล้วก็ทรัพย์สินนะคะภายในอาคารค่ะ รวมไปถึงระบบต่างๆภายในอาคารด้วยนะคะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ระบบการสุขาภิบาลภายในอาคารนะคะ เกี่ยวกับวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้แล้วก็สามารถตอบคำถามของพวกเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ